เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota Vios ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย ช่วงล่างแน่น ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับ พร้อมใช้กันอีกยาวๆ เครื่องดีเกียร์ดี สมบูรณ์พร้อมใช้ ภายในสวยครับ เป็นโทนสีครีม ตัดแผงสวิตช์ลายไม้ครับ ตัว Ivory เป็นตัวพิเศษนะครับ สีครีมลายไม้ สวยหรูพร้อมใช้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน คุ้มๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆ สวยๆ แห้งๆคันหน้าบางๆ สีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลยครับ ก็คือไม่มีซ่อมสีไม่มีชนหนักนั่นเอง แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลย แอร์เย็นนั่งสบายไม่ต้องกลัวร้อน ภาษีไม่ขาด ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ รถปี ศูนย์ห้า หกหมื่นสามพัน บาท สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ